สวัสดีค่ะพบกับนุ้ยพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์อีกแล้วค่ะ วันนี้ค่ะเรามาดูตัวนี้ว้าวหรือเปล่าคะดูจากแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้าง ติดตามชมกันเลยค่ะ ไฟหน้าแบบ LED ค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นไฟ LED ให้ลำแสงค่ะ สว่างมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าสมมุติเราอยู่ในที่มืดๆหรือว่าเป็นทางที่มืดมากค่ะ ตัวนี้ค่ะจะส่องสว่างให้อยู่ในคนที่ชอบ รถหรูเท่านั้นนะคะก็จะเพิ่มความสว่างให้กับลูกค้าค่ะ อย่างเช่นนะนุ้ยยกตัวอย่างนะ ถ้าสมมติว่าเราจอดไว้ถนนกลางคืนค่ะจอดริมถนนนะคะตัวนี้ค่ะจะเพิ่มความสว่างว่าเอ้ยมีรถจอดนะ มองเห็นได้ชัดเจนสว่างขึ้นมากนั่นเองค่ะ ตัวนี้เพิ่มความปลอดภัยให้ลูกค้านะคะ อย่างเช่นรถคันนี้ค่ะ สีเทาดำมันเป็นสีที่มืดค่ะฉะนั้นแล้ว มันก็จะลดแสงสว่างให้กับตัวรถ แต่ว่าทีนี้ค่ะ ถ้าสมมุติเรามีไฟตัวนี้เพิ่มมากขึ้นนะคะ คนด้านหลังหรือว่าคนที่ตรงข้ามมาขณะที่เขาแซงมาเอ้ยเห็นรถเราได้มากกว่าคนอื่นค่ะ ปลอดภัยเพิ่มมากกว่าคนอื่นนั่นเองค่ะ ด้านล่างของเราค่ะเป็นไฟ LED ค่ะ แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวได้ด้วย เป็นไฟหรี่ได้ด้วยค่ะ คุณลูกค้า ทั้งหมดนี้ค่ะ แต่ง วายบอดี้ ตี body ใหม่ทั้งหมดค่ะ ให้ใหญ่ขึ้นค่ะ ให้ใหญ่จากตัวเดิมค่ะ ปีนี้นะคะ คุณลูกค้าเป็น Everest ปีใหม่ล่าสุดค่ะ 2022 คันแรกในประเทศไทยเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ค่ะ ก็ให้เป็นแบบ FORD ค่ะ เป็นขนาดใหญ่เลยนะคะ เขาเรียกว่า USA นะคะ แต่งสไตล์อเมริกันนั่นเองค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นตัวตะข่ายค่ะ ก็คือระบายช่องลมให้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะว่าตัวหม้อน้ำค่ะ ลูกค้าสังเกตเห็นหม้อน้ำไหมคะ จะใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็มีตัวระบายด้านบนด้วยค่ะทำให้รถของเราค่ะ มีการระบายอากาศได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เรามาดูช่วงล่างด้านล่างกันบ้างค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นยาง Cosmic Raptor ค่ะ เป็นยางที่ดีที่สุดค่ะ เวลาขับค่ะจะเงียบมากเลย นุ้ยไปลอง test มาแล้วค่ะ ตัวนี้ค่ะซีรีส์ยาง 33 คูณ 12.5 R20 ค่ะ 33 หมายความว่าจากนี้ถึงตัวนี้ค่ะ33 เซนนะคะ แล้วก็ 12.5 ก็คือหน้ายางสัมผัสถนนนั่นเองค่ะ ตัวนี้ค่ะ เวลาสัมผัสถนนนะคะ ถ้าหน้ายางมันใหญ่ค่ะ เวลาเข้าโค้งนะคะ หรือว่าจับถนนจะทำได้ดีกว่าขนาดเล็กค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ20 ค่ะ R20 เป็นล้อแม็กค่ะ อันนี้เป็นความชื่นชอบของแต่ละบุคคลค่ะว่าชอบแม็กลายไหนแบบนี้ค่ะ แล้วถัดมาเลยค่ะ ตัวปีกนกค่ะหยงค่ะทำหน้าที่อะไรค่ะทำหน้าที่ค่ะ ควบคุมนะคะ ล้อทั้งสองฝั่งค่ะ เวลาเข้าโค้งนะคะ หรือว่าการขับขี่ค่ะจะทรงตัวได้ดีมากยิ่งขึ้น และจับถนนได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าเป็นรถแต่งอย่างเงี้ยค่ะ พอเวลาเรายกขึ้นไปใช่ไหมคะ มันก็จะรู้สึกว่าเราขับไปมันจะแบบเด้งๆอะค่ะ แต่ว่าตัวปีกนกค่ะ ถ้าใส่ไปแล้วก็จะช่วยได้ค่ะ จะนิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมาเลยค่ะเป็นบันไดข้าง Hummer ค่ะตัวนี้ค่ะนุ้ยไปเยี่ยมชมโรงงานของ Hummer แล้วค่ะเพราะว่าอะไรค่ะเพราะว่านุ้ยเป็นยอดขายอันดับหนึ่งในประเทศไทยค่ะตัวนี้ค่ะเวลาเราเปิดประตูไฟก็จะสว่างขึ้นจากด้านล่างค่ะสมมุติเราจอดในที่มืดๆนะคะเราก็จะมองเห็นว่าเอ้ยมีตัวอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ามีขี้โคลนหรืออะไรอย่างนี้ไหมก็ปลอดภัยให้ความปลอดภัยกับลูกค้ามากยิ่งขึ้นค่ะตัวนี้ทำไมเลือกเป็นของ Hummer ล่ะเพราะว่า Hummer ค่ะเป็นเหล็กกล้าคุณภาพสูงนะคะมีการ ได้รับมาตรฐานรองรับจากสากลแล้วค่ะตัวนี้เพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าค่ะ เรามาดูด้านหลังกันบ้างค่ะด้านหลังของเราค่ะตี wide body ให้ใหญ่ค่ะจากด้านหลังเลยลูกค้าสังเกตเห็นไหมคะจากตรงนี้เลยค่ะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมค่ะแล้วด้านหลังของเราค่ะยังคงคอนเซปต์เดิมอยู่ค่ะเป็นไฟ LED ค่ะตัวนี้ก็มองเห็นได้ชัดเจนค่ะอย่างที่นุ้ยแจ้งไปเมื่อสักครู่แล้วนะคะว่าเวลาเราจอดด้านข้างค่ะสีเทาดำค่ะจะมืดหน่อยค่ะแต่ว่าตัวนี้มีไฟ LED ค่ะ LED ค่ะเพิ่มความสว่างค่ะไฟ LED ทำหน้าที่อะไรค่ะคือสว่างมากกว่าไฟปกติค่ะแล้วก็ยืดอายุการใช้งานให้นานขึ้นนั่นเองค่ะมีไฟเบรกดวงที่3ค่ะมีสปอยเลอร์เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะตัวนี้ค่ะเปิดได้4แบบด้วยกันค่ะเปิดได้จากมือค่ะเป็น hands-free ค่ะแต่ว่าต้องมีกุญแจอยู่ในมือนะคะก็เป็น hands-free ได้ค่ะแล้วก็เตะอีกครั้งหนึ่งก็สามารถปิดได้ค่ะเปิดอีกครั้งหนึ่งอยู่ในตัวรถค่ะแล้วก็ใช้รีโมทได้นั่นเองค่ะ นี้ค่ะมีตัว เปิดปิด auto แล้วค่ะ ถ้าลูกค้าอยากจะชาร์จแบตคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กค่ะก็มีไฟ 12 โวลต์ด้านในค่ะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าค่ะมีที่วางแก้วนะคะหรือว่าลูกค้าจะออกทริปต่างจังหวัดก็สามารถนอนจากด้านบนได้นะคะลูกค้าเห็นแถวที่2ที่ตั้งอยู่ไหมคะลูกค้าสามารถปรับพับได้ค่ะตัวนี้นึกถึง ที่นอนประมาณ5ฟุตเลยค่ะนอนได้เลยค่ะที่ลูกค้าจะไปออกต่างจังหวัดค่ะสามารถเหนื่อยแล้วไม่ขับต่อแล้วนะคะนอนในรถได้ค่ะประหยัดค่าโรงแรมค่ะใช้ feel แบบว่ากางเต็นท์ได้เลยค่ะตอนนี้ไฮโซมากๆหรืออยากจะออกเที่ยวกับแฟนแต่แฟนไม่ชอบกางเต็นท์ค่ะให้นอนบนรถได้เลยค่ะแต่ก็แนะนำค่ะก็คือต้องเปิดกระจกไว้นะคะคุณลูกค้าเพราะว่าเพิ่มออกซิเจนให้กับเราค่ะเราดูด้านในหน่อยค่ะ ด้านในตัวรถค่ะหรูหราไฮโซมากเลยค่ะมีไฟ สปอร์ตให้ค่ะสีฟ้าแล้วก็มีลายไม้ค่ะตกแต่งสวยงามค่ะฟังก์ชันที่หนูชอบมากๆเลยค่ะเป็นสตาร์ท ระยะไกลค่ะ Ford Pass นั่นเองค่ะก็จะมีว่าตอนนี้น้ำมันของเราขับได้กี่กิโลเมตรค่ะเวลาเราหนูยกตัวอย่างนะถ้าเราจะสตาร์ทมือนะคะก็คือสมมติเราอยู่บนที่ทำงานตึกสูงๆค่ะ รถของเราอยู่ลานจอดรถค่ะเราต้องการจะขึ้นรถค่ะเราสั่งสตาร์ทได้เลยนะคะเปิดแอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะตัวนี้มีชัยไปกว่าขึ้นค่ะ หนูยกตัวอย่างค่ะถ้าสมมติมีสาวค่ะ ก็ได้สาวกว่าคนอื่นนะ โอเคไหมแล้วก็ตัวอีกอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะแต่งแบบไหนนะคะ ไม่ว่าจะแต่งแบบ วายบอดี้ kiss USA นะคะ หรือว่าเอ้ยคุณนุ้ยผมไม่ชอบนะคะ ผมชอบแบบเดิมจัดให้ได้เลยค่ะ4คูณ2มีรถเลยค่ะ ทุกสีเลยค่ะ สนใจโปรโมชั่นสุดพิเศษทักข้อความมาได้เลยค่ะ หรือเบอร์โทรนุ้ย 065 935 3398 ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ